สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับ episode นี้เราก็เบาๆนะคะพูดคุยกันเพลินๆค่ะใกล้จบเต็มที่แล้วสำหรับสองดวงใจเคียงรักนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าในเวอร์ชันละครนั้นสิบคู่เคมีนะคะเป็นใครอะไรกันบ้างค่ะแอดหวานก็จัดมาให้เพื่อนๆฟังกันเพลินๆนะคะคู่ที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือหลัวซันยวนนะคะรับบทโดยคุณจางว่านอี้ค่ะแล้วก็บทของหลัวอีหนิงหรือว่าเว่ยอีหนิงรับบทโดยเหรินหมินนะคะทั้งคู่นี้นะถ้าเดี๋ยวพวกเขาแต่งงานกันเนาะเราก็เรียกเป็นคู่หูแล้วกันนะคะ double หลัวนั่นเองค่ะก็หลัวหลัว <laughs> หลัวซันยวนกับหลัวอีหนิงนะคะเอาละสำหรับในเรื่องนะคะทั้งคู่ก็มีความเขาเรียกอะไรผูกพันกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็เป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีเพราะว่าทางด้านของซานเกอนะคะหลัวซันหยวนนั้นก็มีความเอ็นดูนะคะเอ่ออีหนิงเป็นพิเศษแล้วก็แบบเออในละครก็ให้คำสัญญาแบบเหมือนกับว่าคือเขาอ่ะได้รับการดูแลที่ดีเอาใจใส่ที่ดีจากกู้หมิงหรันซึ่งเป็นท่านแม่ของอีหนิงนะคะก็เลยทำให้ในหัวใจของเขาก็มีความตั้งมั่นเอาไว้แล้วว่าเขาจะปกป้องนะคะอีหนิงเอาไว้ให้ดีตั้งแต่ก่อนที่เขานั้นจะรู้ว่าแบบทั้งคู่ไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันคือนางเอกนั้นไม่ใช่ลูกหลานของตระกูลหลัวอะไรแบบนี้นะคะทั้งคู่นั้นก็เข้ากันได้ดีนะคะต่างคนต่างก็แย่งกันปกป้องใหญ่เลยค่ะเพราะว่าในละครนั้นโอ้โหอีหนิงนะคะชั่วชะชั่วชะเลยนะคะจะมาสืบหาตัวร้ายที่มาฆ่าแม่ของนางแล้วก็เรื่องราวซึ่งแบบนางถูกใส่ร้ายเมื่อก่อนว่าเป็นผู้ที่ทำให้เฉียวอีเหนียงแท้งนะคะใดๆก็ตามค่ะอีหนิงของพวกเรามาแบบโชะชะโชะชะเลยนะคะเพราะฉะนั้น ก็ฉลาดแต่ว่ามักจะเอาตัวไม่ค่อยรอดนะคะก็จะต้องมีหลัวเซินหยวนซานเกอเนี่ยเข้ามาเป็นผู้ที่คอยปกป้องแล้วก็ช่วยเหลือนะคะตามโครงเรื่องในละครไปเรื่อยๆค่ะก็เป็นว่านะคะในกระบวนการนี้นะคะทุกสิ่งอย่างค่ะในที่สุดแล้วหลัวเซินหยวนก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะก็เหมาะสมนะคะที่จะแบบสู่ขอกับลูกสาวของอิงกัวกงเหมือนกับอีหนิงของพวกเราแล้วทั้งคู่ก็เป็นคู่ที่รักแล้วก็ผูกพันกันก่อนที่จะแต่งงานกันอีกนะคะก็คือพวกเขามีใจให้กันตั้งนานแล้วก็ถือว่าเป็นคู่เคมีที่เลิศมากๆค่ะมาที่คู่เคมีที่สองกันบ้างนะคะลู่เจียชีนะคะแล้วก็ทางด้านของหลัวอีหนิงค่ะก็เรียกได้ว่าคู่นี้นะคะเป็นคู่ชีวิตที่ไม่ใช่คู่ชีวิตเขาบอกว่าเป็นคู่เคมีที่เรียกได้ว่ามีความน่าอเนจอนาถแล้วก็น่าสมเพชมากๆเลยนะคะโชคชะตาไม่ช่วยเหลือกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งสำหรับลู่เจียชีแล้วนะคะอีหนิงนั้นก็เปรียบเสมือนแสงจันทร์สีขาวซึ่งเป็นความอบอุ่นเหมือนแสงเทียนเล็กๆที่อยู่ในชีวิตของเขาในช่วงที่มืดมนที่สุดนะคะในละครก็ถ่ายทอดในตอนที่เขาโดน แบบว่าโดนกลั่นแกล้งนะคะจากตระกูลลู่อะไรแบบนี้จนดวงตาของเขานั้นไม่สามารถจะมองเห็นในช่วงหนึ่งแล้วก็ได้อีหนิงเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลเขาแต่เขานั้นก็ไม่เคยเห็นหน้าเลยนะคะว่าหน้าตาเป็นอย่างไรแต่ว่าโอ้โหค่ะขนาดตาบอดเนาะก็ยังมีความสัมพันธ์กันจนเหมือนกับว่าทั้งคู่นั้นเรียกได้ว่าเป็นแฟนเก่ากันและกันมีฉากโอบฉากโน้นฉากนี้ฉากวางแผนอนาคตด้วยนะคะ <laughs> ก็เอาเป็นว่านะคะตัวของนางเอกนั้นเข้าใจผิดนะคะคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของนางที่นางต้องตกหน้าผาลงไปอะไรแบบนี้ก็คือความต้องการของลู่เจียวฉีที่จะฆ่านางนั่นเองค่ะก็ฝังใจอยู่แบบนี้นะคะส่วนทางลู่เจียวฉีเองก็พยายามจะตามหาเนาะใครเนาะเหมยเหมยของเขาหายไปไหนนะคะก็ไม่รู้ว่านางเอกนั้นเข้าใจผิดเขาหรอกค่ะจนกระทั่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็กลับไปไม่ได้แล้วอ่ะนะคะก็เข้าใจได้ค่ะก็เป็นคู่เคมีที่บอกว่าโชคชะตานั้นไม่ได้ช่วยเหลือใดๆเลยนะคะแล้วก็เจอกันทีไรก็มักจะยิ่งเพิ่มความเข้าใจผิดให้กับอีหนิงเข้าไปอีกนะคะเป็นผู้ชายที่โชคร้ายมากๆเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะมาที่คู่เคมีที่สามนะคะหลินเม่าค่ะรับบทโดยอูอี้เหิงนะคะกับหลัวอีซิวรับบทโดยตงซืออี้ค่ะคนนี้นะคะแหมทางค่ายดันสุดๆเลยตงซืออี้นะคะเอออ่ะไม่เป็นไรค่ะก็สำหรับคู่นี้น่าจะเรียกว่าเป็นคู่เคมีแบบเออเหมาอี้แล้วกันนะคะก็เรียกได้ว่าท่านอาท่านอาเล็กของตระกูลหลินนะคะแล้วก็ทางด้านของหลัวอีซิวเองก็กินเก่งๆนั่นแหละนะคะก็เอาเป็นว่าคู่เคมีก็ดูน่ารักดีเนาะถ้าดูตามบทละครนะคะแต่ว่าเออมันมีมากไหมที่แบบมาอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านฝ่ายหญิงแล้วอยู่ๆก็แบบเออแต่งงานกับกับลูกหลานในบ้านนี้ไปเลยอะไรแบบนี้นะคะทั้งๆที่พี่สาวก็เป็นเอ่อสะใภ้ใหญ่ของสะใภ้ใหญ่ของครอบครัวรองของตระกูลหลัวก็คือแต่งงานกับหลัวเฉิงจางนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าอ่ะคู่นี้ก็โอเคอยู่นะคะเรื่องราวเส้นลายของคู่นี้ก็คือเป็นแบบคนที่มีความเห็นอกเห็นใจกันเพราะว่าฝ่ายหญิงนั้นนะคะทางแม่แม่เฉินนะคะก็ไม่ชอบให้กินเยอะเพราะว่าอ้วนอ้วนแล้วไม่สวยเดี๋ยวไม่มีคนมาขอแต่งงานส่วนทางด้านของหลินเม่านะคะ <laughs> ทางด้านของพี่สาวก็แบบเฮ้ยแบบจะมามัวเลี้ยงห่านมามัวแต่ทำอะไรที่ไม่ได้เรื่องอยู่ได้ยังไงอ่านหนังสือซี่จะได้สอบเป็นขุนนางได้เพราะตระกูลหลินนะมีทุกอย่างยกเว้นตำแหน่งขุนนางนั่นเองนะคะก็เหมือนเป็นความหวังไกลๆให้กับพี่สาวอย่างหลินไหหลูนี่เองค่ะก็เริ่มจากจุดนั้นนะคะจุดที่โดนเข้มงวดในการจำกัดสิทธิ์ที่พวกเขานั้นชอบนั่นเองแล้วพวกเขาก็ค่อยๆหันมาเจอกันแล้วก็เออพออยู่ด้วยกันก็ไปทำในสิ่งที่แบบให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะก็ อย่างตัวของอีซิลอยากกินอะไรก็กินไปนะคะ ถ้าไปกับหลินเมาก็คืออยากกินก็กินนะ แต่ว่าหลินเมาเองก็มีการออกแบบเนาะเหมือนกับเชี่ยวชาญด้านแพทย์เรื่องการกินเรื่องอะไรเงี้ย บอกว่าทำตามนี้นะจะได้แบบไม่อ้วนกินแบบแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือได้ว่าดูหน้าตาน่ารักทั้งคู่แหละนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ มาที่นะคะคู่ต่อไปกันบ้างนะคะ นั่นก็คือหลิวจิ้งค่ะ รับบทโดยเฉินเซิงเหวยแล้วก็ทางด้านหลัวอีวีนะคะ คู่นี้ก็สมหวังคู่นี้เหมือนในนวนิยายต้นฉบับเลยนะคะ เป็นคู่เดียวที่เหมือนกันค่ะ <laughs> ทางด้านของเอ่อหลิวจิ้งเนี่ยนะคะ คือเขาเป็นคุณชายที่มีความเรียบร้อยโคตรๆเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเขานั้นก็เพิ่งจะสอบผ่านในระดับแบบจี้เหลินอะไรแบบนี้ แล้วก็คือเติบโตช้า เพราะว่าตระกูลหลิวนั้นดู ถ้าดูในแง่ของอำนาจความใหญ่โตเนี่ยคือเป็นรองตระกูลหลัวนั่นเองนะคะ แต่ว่าหลัวอีวี่นั้นน่ะแหมก็เข้าใจนางได้ เพราะนางนั้นไปตกหลุมรักเฉิงหลางเข้านะ แต่ว่าเฉิงหลางนั้นเป็นผู้ชายที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ชายต้องห้ามเลย <laughs> เพราะว่าเขาหล่อเกินไปนั่นเอง แล้วก็เป็นคนที่แบบที่แบบยังหลัวอีวี่ก็เอาไม่อยู่ เอาง่ายๆแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นเหมาะสมที่สุดกับหลิวจิ้งแล้ว เพราะว่าหลิวจิ้งเนี่ยรักหลัวอีวี่อย่างอย่างจริงใจเลยนะคะ แล้วก็เป็นสามีที่ดีมากๆ ยอมนะคะ ยอมอีวี่ทุกอย่างเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าโชคดีอีกหนึ่งตัวละครที่แบบได้แต่งงานกันมีคู่นี้นะคะ ที่แบบเรื่องราวเส้นลายต่างๆ นั้นค่อนข้างจะเหมือนในนวนิยายต้นฉบับมากที่สุดนะคะคือบางทีแล้วนะคะ คนสมัยโบราณเนี่ยวิธีการที่แบบจะเลือกคู่ครองที่เหมาะสมให้กับลูกหลานที่เป็นผู้หญิงนะคะ เขาเขาก็มีวิธีคิดหลากหลายเลยนะคะ อย่างครอบครัวบางครอบครัวก็คิดว่า อืม เลือกตระกูลผู้ชายที่ที่ต่ำกว่านิดนึง เขาจะได้เกรงใจนะคะ ลูกหลานเรามากๆ จะได้ดูแลดีๆ แต่ก็ไม่ใช่ต่ำกว่าจนกระทั่งไม่มีอนาคตนะคะ อนาคตมันต้องมี แต่ว่าถ้าจนกว่านิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการเลือกคู่ครองเหมือนกุศโลบายเนาะ ส่วนสำหรับตระกูลที่ยิ่งใหญ่ใหญ่โตอยู่แล้ว เขาก็อยากจะให้ลูกหลานที่เป็นผู้หญิงได้แต่งงานกับคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ เขาก็จะมองไปที่ความมั่งคั่งแล้วก็ตำแหน่งใหญ่ๆโตๆนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องอีกราวหนึ่งนั่นเองค่ะก็แน่นอนว่าด้วยความดีนะคะของหลิวจิ้งเนี่ยก็เดี๋ยวอีอีก็ต้องประทับใจแล้วก็ใจอ่อนรักสามีมากๆอย่างแน่นอนนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะ คู่เล็กๆก็ไปละห้าคู่นะคะ มาที่คู่ใหญ่บ้างดีกว่าค่ะหลัวเฉิงจางนะคะ ท่านพ่อหลัวกับกู้หมิงหลันนะคะ กู้หมิงหลันนี่นักแสดงเขาชื่อจินซานะเพื่อนๆ คู่นี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเคมีจะเป็นอย่างไร เพราะว่าเรานั้นไม่ได้เห็นกู้หมิงหลันในแบบฉบับที่เป็นท่านแม่ของอีหนิงนะคะ แต่ว่าเรื่องราวที่ฟังๆมาก็คือ อื้อหือ เป็นคู่เคมีที่ที่แบบสงสารกู้หมิงหลันสุดๆเลยนะคะ เรียกว่าคู่เวรคู่กรรมคู่ คู่เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรของกู้หมิงหลันแน่ๆเลยนะคะแต่งเข้ามาเพื่อที่ช่วยตระกูลหลัวเรื่องเงินเท่านั้นเองค่ะก็เป็นจุดประสงค์ของตระกูลหลัวที่ที่คิดแบบนี้นะคะแล้วพอนางคิดที่จะหย่าร้างเนี่ยโอ้โหก็หย่าไม่ได้อีกเพราะว่าตระกูลหลัวก็ไม่ยอมให้หย่าอีกนะคะเรียกว่าเป็นคู่เคมีที่ไม่มีเคมีใดๆ <laughs> เอาละค่ะมาที่คู่ที่สองของรุ่นใหญ่นั้นก็คือหลัวเฉิงจางกับเสี่ยวเย่ฉานหรือว่าเสี่ยวอีเหนียงนะคะคู่นี้เรียกว่าเป็นคู่เคมีที่มีความแบบเขารักกันก็จริงแต่ว่าโคตรจะหลอกลวงเลยนะคะก็คือคืออย่างหลัวเฉิงจางเนี่ยก็คือก็คือแบบด้วยความที่เขาหลงคนนี้เขารักคนนี้มาตั้งแต่ก่อนแต่งงานเนาะแล้วก็อยากจะได้มาอยู่ในตระกูลหลัวเขาก็เลยสัญญาว่าถึงแม้ว่าจะแต่งเข้ามาเป็นอนุนะแต่ว่าก็จะให้เขาเรียกว่าอะไรให้การดูแลให้การยกย่องอย่างดีเหมือนเป็นฮูหยินเลยแล้วในที่สุดพอเข้ามาแล้วเขาก็ไม่สามารถจะทำอย่างนั้นกับอนุเฉียวได้เนาะเพราะว่าก็ยังมีคนอีกหลายๆคนในตระกูลซึ่งก็คอยจ้องมองเขาอยู่แล้วก็คอยเชือดเฉือนด้วยวาจานะคะจุดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่หลัวเฉิงจางนั้นก็เรียกได้ว่าหลอกลวงเฉียวอีเหนียงเช่นเดียวกันค่ะส่วนเฉียวอีเหนียงนั้นนะคะก็โอ้โหทำตามใจสุดๆเลยนะคะในเวอร์ชันละครจนกระทั่งแบบคือนางมีความมั่นหน้ามั่นโหนกว่าผู้ชายรักนางแต่ทีเนี้ยด้วยกฎระเบียบจารีตประเพณีนะคะของจีนสมัยก่อนก็ไม่ทำให้แค่ความรักของผู้ชายคนหนึ่งที่ยังมีผู้อาวุโส ที่อายุมากๆอย่างท่านย่าอยู่ในบ้านเนี่ยจะทำให้นางเงยหน้าแล้วก็แบบเหมือนกับ แบบขึ้นมามีความเผยอขึ้นมาในระดับที่มีอำนาจแบบฮูหยินได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เรียกได้ว่าความอิจฉาริษยาก็มาเต็มค่ะแล้วก็คอยทวงสัญญาที่หลอกลวงของหลัวเฉินจางมาเรื่อยๆนะคะมาที่เคมีคู่ที่สามนะคะหลัวเฉิงจางแล้วก็หลินไหหลูค่ะคู่นี้เรียกได้ว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่ที่ภรรยานั้นแทบจะไม่ใส่ใจตัวของสามีแล้วนะคะเพราะว่าทำตัวน่ารังเกียจเหลือเกินสำหรับหลัวเฉิงจางนั่นเองค่ะ <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามคู่นี้นะคะในช่วงท้ายๆของในละครก็ก็เหมือนกันเนาะคือเหมือนในนิยายนิดหน่อยก็คือพวกเขานั้นแต่งก่อนแล้วก็รักทีหลังก็คือหลัวเฉิงจางนั้นก็มองหลินไหหลูว่าเป็นภรรยาของเขาที่ดีที่สุดแล้วเขาก็แบบเข้าไปทำหน้าที่เออไปทำกันบ้านไปอยู่กับหลินไหหลูบ้างแล้วนะคะก็เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าเป็นคู่เคมีที่ในที่สุดก็ลงเอยกันได้นั่นเองค่ะโดยเฉพาะในฉากที่พวกเขาสองคนเนาะไปไหว้พระกันเพราะว่าหลินไหหลูนั้นดีใจนะคะที่หลัวเซินหยวนเองแล้วก็เด็กในบ้านเนี่ยสอบได้ทั้งที่หนึ่งแล้วก็คือสอบไอ้นั่นผ่านนะคะสอบขึ้นขุนนางได้อย่างหลัวเซินหยวนก็อันดับหนึ่งเลยนางก็เลยไปแก้บนไปถวายเขาเรียกว่าไปไหว้พระเยอะๆแล้วตอนลงมาก็เจอโจรอ่ะเพื่อนๆอีฉากนั้นก็ยิ่ง ทำให้หลัวเฉิงจางนั้นโอ้โหค่ะก็ปลื้มนะคะหลินไหหลูมากขึ้นไปอีกนั่นเองก็อย่างที่หวานบอกไปนะคะหลินไหหลูเป็นตัวละครที่หวานชอบมากที่สุดในการเปลี่ยนแปลงบทละครนะคะของของสองดวงใจเคียงรักเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวละครที่ที่ดีมากๆเลยนะคะเขียนมาได้ดีค่ะมาที่คู่เคมีที่สี่นะคะหลัวเฉิงเหวินแล้วก็เฉินหลานค่ะคู่นี้เรียกได้ว่าเป็น ซี พี เคมีแห่งความขุ่นเคืองนะคะแล้วก็ความอิจฉาริษยาของฝ่ายหญิงนั้นรุนแรงมากเลยนะคะก็อย่างที่บอกนะคะเรื่องนี้ก็ต้องไปที่ต้นเหตุคือท่านย่าอีกแหละเพื่อนๆค่ะ ท่านฮูหยินผู้เฒ่าหลัวนั่นแหละนะคะจับคู่ผิดค่ะลูกมีแค่ไม่กี่คนเองนะคะก็จับคู่ให้ผิดอันนี้อันนี้คือว่าในเวอร์ชันละครนะเพราะว่าในเวอร์ชันนิยายนั้นเฉินหลันไม่ใช่ไม่ได้ทำตัวเลวร้ายแบบนี้นะคะแต่ว่าในละครเนี่ยก็คือผู้ใหญ่ก็จัดให้หลัวเฉิงเหวินนั้นแต่งงานกับเฉิงหลันอีกนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเออตัวของหลัวเฉิงเหวินนั้นร้านรักน้องสะใภ้อยู่ค่ะก็ทำให้พอเฉิงหลันนั้นรู้เรื่องนะคะก็มีความอิจฉาริษยานะคะจ้องทำลายกู้หมิงหลันจนกระทั่งสำเร็จแล้วก็ยังจ้องทำลายอีหนิงลูกสาวของกู้หมิงหลันอีกด้วยนะคะแต่แล้วก็อย่างที่พวกเราเห็นกันค่ะก็กระเด็นกระดอนไปด้วยความเขาเรียกว่าผลลัพธ์ของการทำความเลวก็ต้องรับผลนั้นให้ได้ด้วยนะคะก็ถือได้ว่าเป็น เอ่อ ซี พี แบบที่มีความขุ่นเคืองขุ่นมัวแล้วก็แบบเออไม่ดีอิจฉาริษยามากเลยสำหรับผู้หญิงนะคะมาที่เคมีที่ห้ากันบ้างค่ะหลัวเฉิงเหวินกับกู้หมิงหลันนี่มีเฉพาะในเวอร์ชันละครนะคะเป็น ซี พี ที่เออ เป็น ซี พี ที่เรียกได้ว่ากู้หมิงหลันโคตรจะโคตรจะสละอวยนะคะโคตรจะโชคไม่ดีเลยนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นคนดีคนสวยก็เลยมีคนมาหลงรักเยอะแต่ว่าณจุดนี้เนี่ยก็ทำให้ดึงอันตรายสุดๆมาสู่ตัวเองนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าหลัวเฉิงเหวินนั้นเป็นคนที่ฆ่ากู้หมิงหลันทางอ้อมเช่นเดียวกันเพราะเขานั้นเป็นสามีของยายเฉินหรันนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าเคมีนี้แย่มากเลยนะคะไม่ไม่น่าเลยไม่น่าเลยนะคะไม่อย่างนั้นกู้หมิงหลันก็คงไม่ต้องรับเคราะห์เยอะขนาดนี้นะคะกู้หมิงหลันชีวิตเหมือนกระโถนของเรื่องนี้นะคะรับทุกอย่างที่เป็นโศกนาฏกรรมเข้าไปเลยค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยคู่เคมีที่ดีมากๆในละครเรื่องนี้มีเพียงสามคู่เท่านั้นนะคะนั่นก็คือหลัวเซินหยวนกับหลัวอีหนิงนะคะสองก็คือเอ่อคุณหนูหกตระกูลหลัวกับหลินหลินเม่านั่นเองแล้วก็คู่ที่สามก็คือหลิวจิ้งนะคะกับเอ่อกับคุณหนูห้าก็คือเอ่ออีอีอี้นะคะหลัวอีอี้นั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ